หันมาทางนี้พ่อไอ้มาพี่ก็เป็นแม่น้องไผ
นี่สิอ่อมกบใส่หวายพะนะ เดี๋ยวสิคั่วอันหวายใส่ก่อนจ้ะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ได้กินเฮา สวัสดีตอนช่วงวิบายครับพี่น้อง สวัสดีซี่สุหมองสุบอลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี บรรยากาศก็อึมครึมโอ้ยปันหน้าฝนพี่น้องเอ้ย เขาก็เลี้ยง หลายเติบแล้วอยู่บ่โดนสิไดิเกี่ยวพี่น้องนี่ ลังหมองลังบอลเพิ่นสิไดิเกี่ยวแล้วเนาะหมู่หน้าโน่นทางเป็นได้เนาะทาง สายเหนือทาง สกลนครทาง มุกดาหารทางสายพุ่นล่ะครับ ได้เกี่ยวเขาไปนอทางพุ่น ทางบ้านเฮาก็ท่านได้ลงเกี่ยวแล้วครับนี่ กำลังห้ามอีกจอแล้วเดี๋ยวบ่โดนมือสิได้เกี่ยวอีดอกนี่เลี้ยวเบิ่ง ทางนี้ก็ลูกสาวหลาไปรุ่นตัวนี้นี่ กาแฟ กาแฟหวัดดีจ้าไป จ้าก่อนจ้าก่อน เผือบ่ได้เด้พี่น้องนี่เตรียมท่าท่าสิหาอย่างเดียวเด้หาหนู ดอกไม้ของมีตู้รอเถียงหน้า ทางนี้แม่นอ้วน หวัดดีไปน้ำเย็นโคตรเอ้ย โคตร พุ่นโคตร งงงแงกตามประเพณีเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่า FC ไปถามหาสามทหารเสียไปเด้เนาะไปแต่เดียวหาหนูหาในบ่เนาะปีนี้ว่า ก็บ่แน่ดอกครับเบิ่งสถานการณ์ก่อน บ่อยากเฒ่าแล้วบ่เห็นเขาลุย หันมาทางนี้พ่อไอ้มาพี่ก็เป็นแม่น้องไผ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
เตรียม ถ่ายแนวอยู่แนวกินใส่สวย
แม่น้องไผ่กำลังเตรียมตะไคร้ข่าอ่อนจ้ะ อันนี้สิอ่อมกบใส่หวายพะนะ
แม่น
เลยสิปอกข่าใส่น้ำจ้ะ
ข้าวนอนงามๆนี่ติ
จ้ะ
โอ้ยข้าวนอนสิกินกับลาบปลาดุกเนาะคักเด้
หั่นหัว คักปานหยัง
ทางนี้ก็แม่น ขนุนหรือคุณมี่
สิซุปใส่ปลาทู กับอันงาจ้ะนี่ สิคั่วงาซุปใส่
โอ้ โอ้ย เด็กการอยู่ตัวกัน
ซุปบักมี่พี่น้อง <laughs> อันนี้เราสิตำจ้ะ มีตะไคร้มีพริกหอมแดงจ้ะลงไป
ตำเคียง
บ่ตำก็มีจ้ะ ตำนำ
เรียบร้อยเด้ บาดนี้
เรียบร้อยจ้ะเครื่องเฮา เครื่องลงไปเลยจ้ะ เฮาสิไปคั่วใส่กบ ปลาแดก ไปทัพพีหนึ่งก่อนจ้ะ
ฟังมึงก่อนว่าติ ให้เทียมสี
ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย
เป็นผู้ว่านี่
น้ำปลาจักหน่อย เติม
ท่านเติมบ่
คั่วให้มันหอมๆกัน
ขึ้นขอบก่อนติ
เอาใส่เลย เอาลูกโดดใส่ลงไป ไหม้แล้วเด้กระทะพี่น้อง
เติมน้ำไหมเฮา
บ่เดี๋ยวคั่วอันหวายใส่ก่อนจ้ะ
โอ้นี่ลงก่อนติ
โอ้ ของแซ่บของนัวทางสกลนครยังอยู่เด้อจ้ะ ของฝากจากคุณนิโคพุ่นล่ะจ้า
แต่แม่น้องไผไปพุ่นล่ะ
แม่น้องไผไปยามพุ่นล่ะ สิไปยามอีกอยู่
โอ้ เติมน้ำมาเด้บัดนี้ได้เวลาเติมน้ำแล้วพี่น้อง
อีกจักจอก
แม่นมันเป็นโอตัว เฮาบ่ได้ใส่ข้าวเบียร์เฮาใส่อันข้าวคั่วก็ได้ดอกเนาะ คือบ่ใส่ก็ได้ว่าบ่เป็นหยัง เพิ่นว่าเป็นหวายนี่ว่ามันคักอยู่แล้วทางแซ่บ
ผักปันนะ เป็นตาแซ่บคักจ้ะพี่น้อง
โอ้ยว่ามันคักอยู่แล้ว
ปิดฝาไว้ก่อน
พี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่ๆบ่แม่น หน่อไม้เด้พี่น้องหวายคือคักเด้นี่
หวายจ้ะ
แนวกินที่หายากที่สุดเด้เอาอีสานเฮาโซนทางนี้
อ่อมกบใส่หวาย
ของแซ่บ
ของแพงซ้ำ
แม่น
แถวบ้านเฮาบ่มีดอกคันบ่สกลนคร กับกาฬสินธุ์เนาะ
สายทาง แม่นๆทางพุ่นยังมี
ใส่ข้าวคั่วจ้ะ หอมๆ ข้าวคั่วใหม่ๆเด้อพี่น้อง คนลงไปจ้ะ หอมหวายใส่กบพี่น้อง
ข้าวคั่วเจ้าบ่ไหม้บ่ไหม้เสียงแม่ตู้ตำจั่วจั่วอยู่ทางพุ่นพี่น้องเอ้ย
ค่ะปานนี้ อ่ะปิดไว้อีกจักหน่อยก่อน
ข้าวคั่วแม่ตู้
จ้าหวัดดีจ้าหอมบ่พี่น้อง
มันก็หอมแล้วเนาะตำใหม่แม่ตู้
เสียง
คั่วหอมๆจั่งซี้มันลาบแล้วเนี่ยมันสิคักเนาะเพิ่นว่า
อาย
ลาบก้อยซอยแซ่บมื้อนี้ก็สิ ลาบขนุนล่ะเหลียวเบิ่งน่ะ
บักมี่
ลาบคุณมี่
คุณมี่
เอาโอ้หอม
ได้แล้วล่ะ ข้าวคั่วก็เริ่มสุกแล้วค่ะใส่อีตูลง หอมลงค่ะ คือเป็นตาแซ่บ
เห็นพ่อน้อยอ่อมใส่ปลาไหลอ่อมใส่ปลายาวเพิ่นโอ้ย บ้าซั่นดอกบ่มีปลายาวกบ นี่ละ กบเขียดเฮานี่ละบ้านเฮา
ชิมกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวหาของว่างก่อน คือเป็นตาแซ่บคักเนาะ
โอ้ยข้อยว่ามันสิคักอยู่แล้วมัน ติดขมอำลำมันแซ่บดีไหมข้อยว่าแหมผู้มักขมดอกว่า
แกงหวายกินฮอดแต่พอเที่ยงเนาะ โอ้
เป็นหยัง
ขม
ติ
<laughs> เติมปลาแดกอีกจักหน่อยได้เลยจ้ะ
อ๋อเนาะ ว่าสิว่าโอ้แซ่บว่าสิว่าบ่แม่นตัวนี้ ถูกทางวัยรุ่นแล้วกันสิขมๆนี่ พูดอะ ขมห่วยๆ
ได้แล้วล่ะปะแซ่บแล้ว
โอ้มาเด้อ FC สุหม่องสุบ่อนล่ะครับมาส่วนนำหมู่วัยรุ่นมื้อนี้
เด้อจ้าพุ่น
หอมห่วยๆเอาเมนูแรกผ่านไปครับ
ขาอง พริกขั่วแล้วจ้ะ
เมนูที่สอง
ตำแต่ว่าเอาบักงาตำลงไปนำ
งาขั่วแล้วเด้อนี่พี่น้องบ่ทันว่าบ่ทันขั่วเด้
คั่วแล้วจ้ะ
สูตรแม่น้องไผนี่ โดนๆได้กินเที่ยหนึ่งก็ต่างกันเอง
แซ่บพู้นน่ะหอมงาขึ้นมาแล้ว
ใส่งามันก็หอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ฮะเอาแดกซ้ำนี่แหละ ปลาทูเฮาลงจ้ะ ตำปลาทูก่อน
ผูกบ่ย่อยใส่กัน
ก้างก็ยังอยู่ตัวนี้
<laughs> คือว่าปลาทูบ่ค่อยมีก้างว่าติ
บักมี่ลงจ้ะบัดนี้ บักมี่นี่ต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าเราสิ
พอได้ยั่วใส่กันว่าติ
ใส่อีกอยู่ ใส่น้ำปลาแดกอีก
ชิมก่อนแม่นว่าติ
น้ำปลาแดกจ้ะ ลงไปอีก ชูรส น้ำปลา อีกพี่น้องข้าวคั่วจ้ะ ใส่ลงไป
หอมห่วยๆว่าติ งาใหม่ขั่วใหม่ข้าวคั่วก็ขั่วใหม่
โอ้หอม
มันก็เบิดมันเท่านี้แหล้วทางแซ่บอะ
ซิมกันเด้อจ้ะ บ่ทันได้ใส่หอมเด้ ซิมก่อน
รสชาติจางเข้ม
แซ่บแล้วพี่น้อง หอมลงจ้ะสะระแหน่ลงไป แซ่บแซ่บ หอมง่า ยั่วอีกจักหน่อยกันจ้ะ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง
มาคุยกันไป
มาคุย แบ่งไว้นำ นี่จ้ะ
บ่
ไป สะระแหน่ใส่น้ำอีก นี่ พร้อมเสิร์ฟจ้ะบัดนี้
กันดิ
แขนข้างซ้ายไปนี่
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ได้กินเฮา อ่อมกบใส่หวายหรือว่าอ่อมหวายใส่กบพร้อมซุปขนุนซุปบะหมี่เบ้ย ผักมาหน่อยเข้มๆมาพี่น้องกินข้าวสวยน้ำหมูไปรุ่นแซ่บๆกัน ทางพุ่นก็เป็นอะไรครับ
สวัสดีจ้า
น้องไอ้มอด
มาก
เพิ่น เหตุการณ์เห็นงาน
อยากหลายอย่าง
เปิดต้องเขาเลย
ปีเอากิน แนวแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว กับอัน อ่อมกบใส่หวายเด้อมื้อนี้ โอ้ เพิ่นกินก็สิว่าแซ่บอยู่ล่ะเนาะ
ผมบ่ทันอยากบอกว่าไม่ตู้เว้ย จังซี่แซ่บผมพอดีพอดี
มาเด้อจ้าแม่ อยู่ทางอุบลเพิ่นโทรมาวังหัน เพิ่นมา แนะนำขนมดอกจอกแม่
แม่เรียนบ่เป็น
เห็นแม่น้องไฟเฮ็ดติ
เบิ่งสองรอบแล้วพะนะ
สบ่ส่งแต่น้อว่าติ
จะได้ขายบ่น้อติ
บ่ทันได้ขายอยู่จ้ะ สูตรบ่ทันลงโต
สุดท้ายเดียวกากหมู
คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิเป็นดอกแนวมัน
มีตู้ผัดหัดห่อข้าวต้มผัด มื้อละหวด
ตั้งไว้เป็นตู้ตั้งนี่
ก็ได้จุกเอา บ่มีใส่บักงาพี่น้อง งาขาว
ซุปหน่อไม้ก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่านี่ที่ว่าที่แรกไปคือกันเลย
เลี้ยงหน่อไม้ก็แกงหน่อไม้ว่ามื้ออื่นเรา มื้อ <laughs> มัน
ลงรุ่นมาคือบ่ซุปหน่อไม้เนี่ยแม่งถูก
ต้มไว้ บ่ได้สุบซุมื้อกินโดนจ้ะ
เอา
บักแตงกรอบดีดีเนาะ
มามื้อนี้ข้าวคือเหลืองคักแล้วนี่นะพี่น้อง
ข้าวเจียวเหรอเนี่ย
ก็เกี่ยวแล้ว
<laughs> แต่ยากเออ แต่ยากมามื้อนี้เหลืองคักแล้ว
มื้ออื่นนี่ หาลงแขกนะเด้อ หัวหน้า
เกี่ยวมื้ออื่นติ
มื้ออื่น
แต่เช้า เฮ็ดแนวกินแต่เช้าเด้อ
บ่ยาก
บ่ได้หาหมู่
โอ้สิได้ไปเกี่ยวของไปน้องไฟสิบ่ได้
ลงรุ่นสิเลี้ยง
ไปเลี้ยงพร้อมดอกมื้ออื่น
เด้
ซอยจุพะนะ
อืม
เอาสิได้เกี่ยวใส่ล่ะมีเกี่ยวบ่ล่ะแต่ละคน
ไปหาเกี่ยวมาให้เด้อบ่ได้เสีย <laughs> ข้อยบ่มีแม้แต่เกี่ยวห่างเนาะมันเซาเกี่ยวแตะโดนเนาะพี่น้อง เกี่ยวบ่เข้าแหม
หายืมแต่นอกบัดนี้
อืม ไม่เกี่ยวแต่ดึกดอกข้อย สวยมาแต่ฮ้อนแดด
ฮ้อนบ่ฮ้อนก็เกี่ยวแล้วห้องหมดละจักไหลหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง
ได้มาไว้ก็ได้เข้าห่มต้นเนาะพี่น้อง มันแดด ไว้สิได้
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ลุกอยู่ดอก
<coughs> อ่อมกบใส่หวายพร้อมซุป บักหมี่ใส่ งาบ้าว่ามันคักอยู่ จังได๋ก็บ่ายนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า